เย้
มาครับ
ไป
โอ้ โห
เอ้ยแหมสักทีเถิด น้อง
น้องกระโดดกี่พันความสูงระดับเท่าไหร่ครับระดับน้ำทะเล
กางร่มได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดเกมผิดเกม
ผิดเกมผิดเกม Come on โอ้ยโลออนอีกอะเราต้องรอดเราต้องรอด
เราเลือกด่านได้ไหมนะ เบื่อจังเลยด่านเนี้ย
qualify แล้วทีเหอะ เล่นทั้งคืน Come on ค่ะ มาแล้วจ้า Fall Guys มา เออเออ มา ก็มาดิครับจะหมดแล้วรอกันอยู่ทำไม ไปจ้า What
ใจเย็นๆท่องนะโมสามจบ
ท่องนะโมแล้วเสกมนต์คลัง ไป ไป เออ
เฮ้ยเฮ้ย ระวังก่อนนะไป นั่นแหละ ไป checkpoint แรก
เฮ้ยทุกคน เป็นกำลังใจให้น้องกิ่งด้วย
ไปต่อไปต่อ
ไป ว้ายว้ายได้อยู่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 
อยู่เฉย
ว้าย ว้าย
ๆระวังระวังไปไปไปเออ
เออหมุนติ้วเลยอ่ะ
เฮ้ย เสียดาย เราก็จะมาเริ่มที่ checkpoint เดิม checkpoint แรกที่เราผ่าน
ใช่ใช่ใช่
เราไม่สามารถไปเริ่มตรงเดิมได้
เหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะทุกคนเหนื่อย อีเดมารัตตาอีเดมารัตตา
ด่านนี้เหนื่อยมากบอกเลย
เออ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 นอกจากด่านจะโลออนแล้วตัวกูก็โลไปด้วยเออ
ไปกันครับระวังระวังระวัง ไปไปไป
ไปด้วยเออไป
ไปเออ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเราจะ qualify เราจะ qualify ทุกคน
เราเข้า checkpoint ที่อะไรนะ ไปต่อไปต่อ เฮ้ย เฮ้ยระวังนะระวัง เฮ้ย
ด้วย
เฮ้ยเอาว่ะมาว่ะ โอ้สุดยอด
ครั้งแรก ตั้งแต่เล่นมา โคตรเก่งอ่ะ
อันนี้ก็เราก็ดูเขาเล่นไปนะฮะทุกคน ใครที่ยังไม่หมดเวรหมดกรรม เขาจะยังอยู่ตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆ โอ้สุดยอด เกมที่เล่นแล้วปวดประสาทดีมาก
เล่นแล้วหายใจไม่ออกจริง
เออต้องแบบกั้นหายใจว่ากูจะรอดไหมอะไรเงี้ยลุ้นตลอดเวลาเว้ย นี่ใครง่วงๆอยู่มาลองได้นะแบบ ตื่นเลยอะ
เก่งมากไอ้หนู เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักตาย
อันนี้คือเขาซื้อใช่ป่ะแบบตัวเป็น
เออเออน่าจะใช่ เฮ้ย คอไปไหนอะมันมีแต่ตัวไม่มีคอเฮ้ยเมื่อกี้เขาทะลุเหรอ
มีการ์ดแบบนี้ด้วยเหรอ
ไม่มีคอจริง <laughs> ไม่เป็นไรนะ
สวย
เย้
นี่นะฮะ คือถ้าคุณ ไม่เคยอะไรนะถ้าคุณแบบ qualify แล้วคุณก็ยังอยู่ใช่ป่ะ
เย้ โคตรเก่งโคตรเก่ง
ไหนวะตัวเราอะ
เนี่ย
อ๋อ
ยังเก่งนะครับน้อง
กี่ตานะที่เล่นมา
ๆอ่ะ อย่าไปพูดถึงมันเลย นี่อะไรโอ้ยไม่เคยเห็นอ่ะ
แต่ด่านสวยอะคือแบบเป็นเกมที่แบบภาพสวยอะ
ใช่ใช่ใช่ชอบภาพภาพสวย โอ้โห โอ้ my god
มีลมด้วยครับ
come on อะไรเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไรวะ คือมันใบพัดมันจะหมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้ปะ
ใช่เห็นป่ะที่
โอ้ โอเค
อุ้ย
ไปด้วยไปด้วย แล้วไงอ่ะคือเฮ้ยเราต้องไปยังไงอ่ะ งี้ปะ
อ๋อเออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอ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 
เราต้องรอเราต้องรอ
เราเป็นคนใจเย็นเราจะไม่ไต่ไปแบบนั้นหรอก
เออ เออเออเราไม่รีบเราไม่รีบ
เราจะไม่ไต่ เราไม่รีบ
เว้นแต่จะมีคนมาผลักล่วง
ไอ้เนี่ย
เอ้าอะไรครับเนี่ย
มันแก๊ปยังไงก่อนนะเราไม่รู้ว่ามันจะต้องแก๊ปยังไงเราไม่ได้ตั้งค่าเธอ แก๊ปยังไงวะ
เออเดี๋ยวค่อยไปตั้งค่าตอนเนี้ยเอาให้รอดก่อนเนี่ย
ไอ้เชี่ย รอรอ เราไม่รีบเราไม่รีบ เราไม่รีบ
โดดโดดโดด
เนี่ยมันแก๊ปไม่ได้พี่มามันต้องแก๊ปยังไงอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เอาแก๊ปยังไงอ่ะ เอาชิบหายละ โคนแก๊ปยังไงวะ
ไม่อย่าเพิ่งมาสนใจเรื่องแก๊ปตอนเนี้ย
ไม่คือ มันโดดแล้วมันแก๊ปไง เออควรรีบปะ เออยังไงดีอ่ะ
รอรอรอ
เออเราไม่รีบโอ้น้อง
เนี่ยมันต้องไปเลยเนี่ยมันต้องไปเนี่ยจังหวะเนี้ยเนี่ยเออ
จริงเหรอ เออจริงด้วยไป เราแม่งโคตรเก่ง
โอ้โหอีกแล้วอ่ะ
เอ้ยเราเก่งเว้ยไป
ไปไหนอ่ะ ไปไหน
ทุกคนเราอยากเก่ง
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอยู่ตรงพัดลมก็ได้นะพัดลมมันจะ เด้งสูงๆป่ะน่ะ
ไม่มันควบคุมทิศทางยากมากเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เราไม่เก่งเอ้ยเราเก่งเอ้ยเราลอยได้ว่ะอ้าว อะไรกันครับเนี่ยทุกคน ไป ไปเลย
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยเรา qualify ได้แล้วเราต้องพอใจแล้ว
ไป
เฮ้ย เออโอ้ยเจ็บเจ็บ
ยาก
oh gosh เออ ยังไงดี เออยังไงวะ เฮ้ย
อีเกมนี้มันต้องเป็นคนยังไงวะ คนเล่นคือต้องแบบใจเย็น ไม่รีบ
เออ เขาไปกันหมดแล้วอ่ะ
เออ
เออ
เราไม่รอให้มันหมุนไปก่อนละเธอ
มันเบรกไม่อยู่
อ๋อเหรอ
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
เบรกแล้วนี่ไง
อ่ะ
ก็เบรกอยู่นี่
ก็คือไม่
ระวังระวัง
อย่ามาพักอย่ามาพัก
พักทำไมวะ
อย่ามายุ่งกันดิ
เบรกเองอ่ะ
อย่ามายุ่งกัน ไม่มีใครแล้วคือไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้วเขาไปกันหมดแล้วไง
เออ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมานะมันตกไปหลายคนเลยน่ะ
อย่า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  อย่ามายุ่ง หายใจไม่ออกแล้วตอนนี้
เออ
เย้
ไปเข้าไปเฮ้ย
ตายค่ะ
เข้าไปไม่ได้ว่ะกระโดด เออ
เย้
อ้าว โห นี่อุตส่าห์ใจเย็นนะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นจริง
ใจเย็นจะแพ้ครับผม
เรา mission complete แล้ว qualify หนึ่งด่าน เหนื่อยอ่ะเธอ ไปออกออกออก